เงี้ยได้ทางนี้ต่อ จะเสื้อค่อยหนีนะค่อยบ่หนีนะ
ในระหว่างที่เดินทางเราก็มีเครื่องดื่มเล็กๆน้อยๆครับผม
กิโล
เป็นเหล้า
ต้มกัน
กลั่นนะฮะ
ในพื้นที่
ใช่ครับ เฮ้ยยังไงครับพอครับถอยหลังมา
เราจะไปรับของครับ โดยเป็น สินค้าที่ขายใช้ในหมู่บ้าน
สรรพคุณของอันนี้จะให้นะ
อ๋อนี่เหรอ
ครับผม
มันสรรพคุณไม่ได้เพราะว่า
เขียวเจ้าอะไรของที่ระลึกบ่
วัตถุประสงค์ทางการใช้คือเพื่อมอมเมาโดยตรง
ครับผม
แต่วิธีการและประการผลิต ประกาศไม่ได้เพราะว่ายังเป็นที่คลางแคลงทางกฎหมายอยู่
เอาไปประดับสนามกอล์ฟเจ้า
ไม่สามารถที่บอกว่าประกาศใช้ได้ตรงแต่รู้เลยว่าเป็นเหล้าที่ต้มในพื้นที่แต่กลิ่นหอมและรสชาติก็
อืม
ยังสู้ พื้นที่เราได้เหมือนกันนะ
เป็น
หอม
โอเคนะฮะ
ดมให้ดู
โอ้
โอตีบอลซื้อๆใช้ได้ครับกลิ่นหอมใช้ได้ครับเป็นกลิ่นหมัก
ครับ
จะเป็นกลิ่นหอมน้ำส้มควันไฟ
อ้อยอย่างนะเพื่อน
นิด
ครับผม
นั่นอ้อยอย่างนะ
ๆแต่รสชาติก็คือแบบ
อ้อยสามสวน
เป็น
อ้อยสามสวน
น้ำอ้อยบวกผสมน้ำข้าวโพด
อ้อยสามสวน อืมฮึ
นี่จะเป็นรสชาตินะ
เดี๋ยวผมจะลองดื่มดูนะฮะว่ามันจะ
อ้อยสามสวน มันเป็นหากไม้
เป็นรสชาติยังไงนะฮะ
เป็นเครือไม้
เครือไม้ ไม่หัก
น้ำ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 
การเดินทางล่าช้ากว่าคราวที่แล้วเยอะมาก